ครอบครัวบอกว่าเราโกหกพี่ไพศาลไม่มีหนี้จริงไหมคะ เรื่องนี้เขายืนยันว่าพี่ไพศาลไม่มีหนี้แน่นอนนี่
ดูจากรูปเนี่ยเราเราดูแล้วก็คิดว่าลูกเรา แต่ว่าพอถามลูกลูกก็ปฏิเสธตลอด
มีอะไรอยากฝากถึงสังคมบ้างไหมคะ
ไม่ใช่ข้างหน้ามันไอ้ขวางเขาไม่น่าเกลียดเราใส่คันนั้นไง
ชนระวังชน โฟโต้มีมีมีอะไรอยากชี้แจงไหมลูก มีอะไรชี้แจงไหม
ไหมคะ เราโกหกหรือเปล่าคะ
ขอทางนิดนึง ขอทางหน่อยนะครับ
ขอทางขอทางหน่อยพี่ครอบครัวบอกว่าเราโกหกพี่ไพศาลไม่มีหนี้จริงไหมคะ
พี่พี่ขอทางก่อนพี่
เรื่องนี้เขายืนยันว่าพี่ไพศาลไม่มีหนี้แน่นอนนี่
โฟโต้มีอะไรอยากจะพูดไหมลูก
ไปทวงหนี้จริงหรือเปล่าคะคืนนั้น มีการทวงหนี้ต้องขึ้นไปถึงบนห้องไหมคะ
ไม่เข้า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 รู้รู้ครับ
ไม่เข้าแล้วครับ ไม่เข้าไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้านะครับพี่ไม่เข้าไม่เข้า
นักข่าวไม่เข้าแล้วครับ
ไม่เข้าค่ะไม่เข้า
มาก ขอบคุณมาก
คุณพ่อมาจากไหนคะเนี่ย
คุณพ่ออยู่กรุงเทพอยู่จริง ๆ วันนี้ตั้งใจจะไปเยี่ยมคุณยาย
ค่ะ
ป่วย
อ่า
กับลูกสาวจะลง
ค่ะ
ซึ่งคุณยายป่วยแล้วก็จะไปดูลูกชายด้วย ก็จะไปสอบถามรายละเอียด
อืมก่อนหน้านี้ทราบเรื่องมาก่อนปะ
เออ ดูจากรูปเนี่ยเราเราดูแล้วก็คิดว่าลูกเรา แต่ว่าพอถามลูกลูกก็ปฏิเสธตลอด เราก็ไม่สบายใจ
อืม
วันนี้จริงๆเนี่ยตัวเมื่อวานคุยกับคุณแม่วันนี้คุณพ่อเนี่ยไปทำบุญที่วัด
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าลูกเราได้ได้ทำอะไรไปไหมแต่ว่าก็ไปทำบุญให้คุณไพศาล
อืม
ที่วัดวัดเอ่อวัดระฆังนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ทราบปัญหาของเขามาก่อนไหมคะ
ไม่ทราบเลยครับ นะครับ
แล้วแล้วหลังจากที่คุณพ่อทราบเรื่องนี้ลูกเขาได้มีการคุยกับคุณพ่อหรืออะไร
ไม่ได้คุยครับเพราะปกติลูกคุยกับคุณแม่
อืม
นะครับขอตัวก่อนครับ
โเคค่ะ
ก่อน อ่ะ เอาละ
ขอทางนิดนึงครับพี่ขอทาง
มีอะไรอยากฝากถึงสังคมบ้างไหมคะ อยากบอกอะไรไหมคะ ที่เขาว่าเราครอบครัวของพี่ไพศาลบอกว่าเราโกหกเนี่ยจริงไหมคะ อันนี้คือคือเราทำอะไรกับเขาไปบ้างอะ
น้องเบื้องต้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถึงจะให้การในชั้นพนักงานสอบสวนให้ให้พักก่อนคืนนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่าจะอ่า น่าจะเริ่มสอบสวน พี่เองก็เพิ่งทราบข้อเท็จจริงแล้วเพิ่งได้ติดต่อมาเป็นทนายเนี่ยก็ยังไม่ทราบข้อรายละเอียดมาก
แล้วแล้วเบื้องต้นวันนี้ได้ทราบอะไรบ้างคะ
ก็แค่พฤติกรรมต่างๆซึ่งยังไม่ ยังไม่ค่อยได้รายละเอียดเท่าไหร่นะครับก็ คิดว่า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกับเขาอีกทีหนึ่งว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับก็ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับแต่ว่าน้องเขาอาจจะ ยังเด็กแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอาจจะกังวลที่ดูข่าวแล้วเหมือนถูกด่าเยอะอะไรเงี้ยบอกว่ามันไม่เป็นไร
ได้ครับเดี๋ยว งั้นพอเดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าถ้า ถ้าสอบสวนเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวจะให้รายละเอียดนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมยังสอบจากน้องเขาได้นิดเดียวเดี๋ยวไปแล้วต่อไปจะผิดเพราะว่า
อืม ก็คือวันนี้มาเอาข้อมูลเบื้องต้นก่อนใช่ไหมครับ
แล้ว
ใช่ใช่
ไปครับ
แล้วแล้วแล้วท่าทีเมื่อสักครู่เขามีท่าทียังไงบ้าง
น้อง มีมีก็
เครียดไหมคะ
ก็ ก็น่าจะ
ไป
เขายังเด็กอะครับยังเด็กมากยังยัง
ครับผมไป ไปก่อนครับเดี๋ยวนี่มัน
อ่ะ
ตีเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พี่สอบรายละเอียดเขาละเอียดแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยให้พนักงานสอบสวนสอบสวนเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยให้รายละเอียด
โอเคครับไปเลยครับไปเลยครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ